ปัจจุบันต้องบอกนะครับว่าสินเชื่อ Nano Finance เป็นสินเชื่อรายย่อยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ โดยสินเชื่อ Nano Finance นั้นส่วนใหญ่จะมีวงเงินตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ มีจุดเด่นเลยก็คือไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ หรือว่าบุคคลค้ำประกัน ออกแบบมาสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ นอกจากนั้นยังมีอัตราดอกเบี้ยที่คงที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะมีอัตราดอกเบี้ยที่มันกระโดดเหมือนกับแหล่งเงินกู้นอกระบบนะครับ ที่สำคัญเนี่ยก็คือสินเชื่อ Nano Finance หลายสินเชื่อจะไม่มีการเช็คเครดิตบูโรนะครับทำให้ผู้ที่มีประวัติติดแบ็คลิสต์สามารถที่จะสมัครยืมเงินด่วนได้แบบไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า สินเชื่อ Nano Finance ไม่เช็คบูโรสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ เริ่มกันที่สินเชื่ออันดับแรกก็คือสินเชื่อ Nano Phoenix ติดปีกนะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อของแอป Phoenix แอปกู้เงินด่วนที่ตอนนี้รองรับทั้งระบบ iOS และก็ Android นะครับ มีจุดเด่นที่หน้าจอ interface สามารถใช้งานได้ง่ายครับ ยืมเงินได้สะดวกแม้ว่าจะไม่เคยมีประสบการณ์ยืมเงินผ่านแอปมาก่อนนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือสินเชื่อกับ Phoenix นั้นมีระบบ เอ ไอ ในการพิจารณาสินเชื่อทำให้อนุมัติสินเชื่อรวดเร็วสูงสุดภายในเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับจุดเด่นของสินเชื่อ Nano Phoenix ติดปีกนะครับ ก็คือจะไม่จำเป็นต้องใช้สลิปเงินเดือนในการสมัครสามารถใช้ Statement แทนก็ได้นะครับ มีวงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท ไม่เช็คบูโร ไม่เช็คแบ็คลิสต์ ไม่ใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ สำหรับเทคนิคในการสมัครสินเชื่อ Phoenix ให้ผ่านนั้น มีผู้แนะนำให้แนบ statement อย่างน้อย สอง บัญชีนะครับ โดยเป็น statement ที่มีรายรับรายจ่ายเข้าอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสมัครผ่านได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ อันดับที่สองก็คือสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอล แม้ว่าจะไม่ใช่สินเชื่อ Nano Finance ตรงๆก็ตาม เพราะว่าตอนนี้เมืองไทยแคปิตอลงดให้บริการสินเชื่อ Nano Finance และก็สินเชื่อเงิน เอ่อ ส่วนบุคคลเป็นการชั่วคราวนะครับ แต่ว่าทุกท่านยังสามารถสมัครสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ หรือว่าสินเชื่อที่เอาเล่มทะเบียนรถไปจำนำกับทางเมืองไทยแคปิตอลได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระของสินเชื่อประเภทนี้นั้น ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสินเชื่อ Nano Finance หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลแต่อย่างใดนะครับ มีวงเงินเท่าเดิมก็คือสำหรับลูกค้าใหม่เนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้รับเงินเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทในการยืมเงินครั้งแรกนะครับ ส่วนจุดเด่นของการสมัครสินเชื่อประเภทนี้ก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรเลยนะครับ นอกจากเอกสารส่วนตัว กับสมุดเล่มทะเบียน แล้วก็ตัวรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ที่เราต้องการใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ เอาไปที่เมืองไทยแคปิตอลใกล้บ้าน แล้วก็บอกว่าจะสมัครสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ก็จะได้รับเงินด่วน ห้าพัน บาท โอนเข้าบัญชีภายในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สำหรับสินเชื่อประเภทนี้นั้นเทคนิคในการสมัครก็คือไม่มีอะไรมากครับ ก็คือตัวสมุดเล่มทะเบียนนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เมืองไทยแคปิตอล เอ่อ เพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการสมัครนั้นจะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็คือตัว เอ่อ สมุดเล่มทะเบียนรถนั่นเอง ส่วนลูกค้าเก่าที่เคยสมัครสินเชื่อ Nano Finance และก็สินเชื่อส่วนบุคคล และก็มีประวัติการผ่อนชำระที่ดีนะครับ ก็ยังสามารถสมัครสินเชื่อประเภทนี้ต่อไปได้นะครับ กับเมืองไทยแคปิตอล เพราะว่าเป็นรางวัลให้ทุกท่านที่รักษาเครดิตดีนั่นเองนะครับ สินเชื่อประเภทที่สามก็คือสินเชื่อ Cash Joy ซึ่งเป็นบัตรกดเงินสดที่ทุกท่านสามารถที่จะเบิกถอนเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ การสมัครบัตรนี้ไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน มีวงเงินสูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ประจำนะ ประจำนะครับ สำหรับผู้ที่มีเงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป แล้วก็ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ประจำสำหรับผู้ที่มีเงินเดือนต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกอัดไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าต่อปีนะครับ การสมัครสินเชื่อ Cash Joy นั้นจะไม่จำเป็นต้องใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่อย่างใดนะครับ เทคนิคในการสมัครนั้นก็ต้องบอกว่าสินเชื่อ Cash Joy นั้นออกแบบมาสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีการรับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารเป็นหลักนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมี statement ที่มียอดเงินเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ ก็มีโอกาสในการสมัครบทบัตรกดเงินสด Cash Joy ผ่านได้มากกว่าผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็มีวงเงินเข้า เอ่อ ไม่สม่ำเสมอหรือว่าเป็นการรับเงินโดยที่ไม่ได้ผ่านบัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าท่านใดที่ เอ่อ ประกอบอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็น เอ่อ พ่อค้าแม่ขายก็ตามขอแนะนำให้ใช้วิธีการโอนเงินผ่านบัญชีจะมีความเหมาะสมมากกว่านะครับ แล้วก็จะช่วยเป็นหลักฐานในการสมัครสินเชื่อต่อไปด้วย อันดับที่สี่ครับก็คือสินเชื่อ ยูเมะ Plus ก็เป็นบัตรกดเงินสดเช่นเดียวกันนะครับ สามารถเบิกถอนเงินสดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีวงเงินไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ประจำ อัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกินร้อยละยี่สิบห้า ผ่อนชำระต่ำสุดร้อยละสาม หรือไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ โดยบัตรกดเงินสด ยูเมะ Plus จะไม่มีการเช็คบูโรหรือว่าเช็คแบ็คลิสต์แต่อย่างใดนะครับ การจุดเด่นก็คือสามารถที่จะสมัครยืมเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีวงเงินไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ประจำนะครับ การสมัคร ยู เม ยู เม Plus ให้ผ่านนั้นขอแนะนำให้เลือก statement ที่มีบัญชียอดเงินเข้าออกเป็นประจำนะครับ มาสมัคร แล้วก็เตรียมเอกสารสมัครให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นบิลค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะมาเสริมเพิ่มแต่งให้กับตัว statement ของเรานะครับ แล้วก็ ขอแนะนำให้มีเงินติดบัญชีอย่างน้อย สองพัน บาทนะครับในการสมัคร เพราะว่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสมัคร แล้วก็ คนที่เขาพิจารณาสินเชื่อเขาจะมองเห็นว่าเรามีการใช้เงินไม่ได้แบบตึงมือจนเกินไปนะครับ อันดับสุดท้ายคือสินเชื่อ Money Hub นะครับ เป็นสินเชื่อภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย แม้ว่าชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูหลายคนนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะ มีวงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุด สิบแปด เดือนนะครับ ที่สำคัญก็คือสินเชื่อ Money Hub นั้นไม่มีการเช็คเครดิตบูโรแต่อย่างใดนะครับ จุดเด่นคือมีวงเงิน ห้าหมื่น บาท มีผ่อนได้นานสูงสุด สิบแปด เดือน แล้วก็สมัครง่ายผ่านแอปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับเทคนิคการสมัครสินเชื่อ Money Hub ให้ผ่านนั้น สำหรับคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนี่ควรใช้ statement บัญชีที่มียอดเงินเข้าออกมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีเงินติดบัญชีเนี่ยอย่างน้อย สองพัน บาทขึ้นไป ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสมัครสินเชื่อ Money Hub ให้ผ่านได้มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ Bkklovehoro Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการยืมเงินด่วนรีวิวสินเชื่อเงินด่วน การหาเงินออนไลน์ แล้วก็บทความให้กำลังใจดีๆ ก็สามารถกดติดตาม Subscribe Bkklovehoro Channel หรือว่าเข้าไปดูบทความที่ bkklovehoro dot com ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทุกท่านรักษาสุขภาพดีๆนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวมาแล้ว จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีครับ